สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มผู้ติดตาม IG หรือ Instagram นะครับ ก็ง่ายๆมีขั้นตอนเองนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็เพื่อนๆมาที่ Google นะครับ จากนั้นเพื่อนๆ search หาเว็บไซต์ที่ชื่อว่า KMM นะครับ -th นะครับ ก็จะเจอเว็บไซต์ KMM อยู่ด้านบนแบบนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะครับ ผมคลิกเข้าสู่เว็บไซต์แล้วนะครับสำหรับสมาชิกใหม่หรือใครยังไม่มีสมาชิกนะครับ ให้เพื่อนๆมาสมัครสมาชิกได้จากตรงนี้เลยนะครับ พอมาที่หน้าสมัครสมาชิกแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ โดยใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับ อีเมล รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่านนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกสองด้านล่างนี้นะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ยอมมา การเงื่อนไขการให้บริการนะครับ จากนั้นก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ พอเพื่อนสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ย้อนกลับไปที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ พอลงชื่อเข้าใช้งานแล้วนะครับ ก็ จะเจอหน้าแรกของในเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีบริการอยู่ด้านซ้ายนี้เป็นบริการของทางเว็บไซต์นะครับ แล้วก็จะมี แพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มอยู่ด้านบนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG TikTok นะครับ Google นะครับ Twitter Telegram นะครับ YouTube แล้วก็จะมีประกาศให้เราเห็นอยู่ด้านบนนี้นะครับ บางเวลาก็จะเป็นการลดราคาของบริการนั้นๆนะครับ แล้วก็มีรายละเอียดอยู่ด้านบนนะครับ ก็จะเป็นยอดเงินของเราอยู่ด้านบนนี้นะครับ ทีนี้ก็มาดูวิธีการสั่งซื้อกันบ้างนะครับ ให้เราไปที่ Instagram นะครับ จากนั้นให้ส่วนของหมวดหมู่นะครับ ก็ให้เพื่อนเลือกเป็นเพิ่มผู้ติดตามนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกเป็นประกันด้วยนะครับ ที่ผมจะเลือกเป็นแบบ 30 วันแล้วกันนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของบริการนะครับ ก็ให้เราเพื่อนๆเลือกเป็นอันแรกได้เลยนะครับ ก็เพิ่มผู้ติดตามนะครับ บริการที่ 5270 นะครับ จากนั้นก็อ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็นำลิงก์มาใส่ในช่องว่างนี้นะครับ โดยวิธีการนำลิงก์มาใส่นะครับก็ไปที่ IG ของเรานะครับ คัดลอกลิงก์ได้จากหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ จากนั้นก็นำมาใส่ในช่องว่างนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ปริมาณที่ต้องการได้เลยนะครับผมจะสาธิตที่ดูอยู่ที่ 100 คนนะครับ 100 ผู้ติดตามก็อยู่แค่ประมาณ 3 บาทเองนะครับ ก็ถูกมากๆนะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอสั่งซื้อเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีข้อความมายืนยันแบบนี้ก็แสดงว่าเราสั่งซื้อสำเร็จนะครับ แล้วก็จะมีรหัสคำสั่งซื้อมาให้เรานะครับ โดยหากเราเกิดปัญหานะครับ ก็สามารถนำรหัสนี้ไปแจ้งแอดมินได้นะครับ แล้วก็มีรายละเอียดที่เราเพิ่งได้ซื้อไปนะครับ ก็จะเป็นบริการลิงก์ปริมาณและก็ค่าบริการนะครับ หากเพื่อนๆจะย้อนดูรายละเอียดพวกนี้ก็สามารถมาดูในประวัติการสั่งซื้อจากด้านข้างนี้เลยนะครับ ประวัติการสั่งซื้อนะครับ ก็จะมีรายละเอียดเช่นเดียวกันแบบที่เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะเป็น รหัสคำสั่งซื้อนะครับ บริการที่เราสั่งซื้อลิงก์นะครับ ปริมาณราคานะครับ แล้วก็มีสถานะบอกนะครับ ว่าหากสถานะรอดำเนินการก็ให้เรารอสักครู่นะครับ ทีนี้มาดูบริการอื่นกันบ้างนะครับ วิธีการเติมเงินนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกถึง 6 ช่องทางด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสแกน QR code นะครับ โอนเงินธนาคารนะครับ True Money Wallet Ampao Wallet นะครับ หรือจะเป็นเหรียญคริปโตที่มีให้เราเลือกถึงทั้ง4เหรียญด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมี Perfect Money ที่เป็น USD นะครับ ทีนี้มาดูบริการต่อไปนะครับ เป็นบริการทั้งหมดของทางเว็บไซต์นะครับก็จะอยู่หน้าที่บริการนี้นะครับ ก็จะมีทุกหัวข้อให้เราเลือกนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok IG นะครับ ก็ Twitch ก็มีนะครับ พอเลือกหัวพออยากดูหัวข้อเสร็จแล้วนะครับ ให้เราคลิกลูกศรก็จะมีบริการรายละเอียด ข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็สามารถดูรายละเอียดได้จากด้านหลังนี้ด้วยเช่นกันนะครับ สามารถสั่งซื้อได้จากตรงนี้เลยนะครับ ทีนี้มาดูบริการแนะนำเพื่อนกันบ้างนะครับ หากใครต้องการรายได้เสริมนะครับ ก็สามารถคัดลอกลิงก์นี้ส่งต่อให้คนอื่นนะครับ ก็จะได้นะครับ ค่าแนะนำนะครับ 5% ของยอดค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ อย่างผมก็ได้มา 2,000 แล้วนะครับ 2,100 นะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังเหลือค้างจ่ายผมอีก 362 นะครับ ทีนี้ก็มาดูวิธีการติดต่อแอดมินกันบ้างนะครับ ไปที่หน้าแรกนะครับ ก็จะมีคำติดต่อแอดมินอยู่ด้านบนนี้นะครับ คลิกเข้าไปก็จะมี ช่องทางติดต่อแอดมินอยู่2ช่องทางนะครับ ก็จะเป็นทาง LINE ID นะครับ แอดมินก็จะ บริการเราตลอด 24 ชั่วโมงครับ หรือจะเป็นทางตัวช่วยเหลือก็ได้นะครับ ให้ เพื่อนๆเลือกหัวข้อนะครับ แล้วก็พิมพ์รหัสคำสั่งซื้อนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความที่ต้องการได้เลยนะครับ แล้วก็กดส่งตัวหาแอดมินนะครับ ทีนี้มาดูบริการที่ได้สั่งซื้อกันบ้างถ้าที่เราได้สั่งซื้อไปนะครับว่า มาดูผู้ติดตามมากันบ้างนะครับ ให้เรากด refresh นะครับ ตอนนี้ยอดของเราก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาไปประมาณ 4-5 นาทีนะครับ ก็ไวมากๆนะครับสำหรับบริการนี้นะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่อยากได้ผู้ติดตามเพิ่มเยอะแบบนี้ก็สามารถ ทำตามกันดูได้นะครับ ที่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถสมัครและเข้าสู่เว็บไซต์ได้จากลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ